เป็น soundbar ที่ประกอบไปด้วยลำโพงถึง สิบสาม ดอกคุณผู้ชม ประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกันดีกว่านะครับ นี่เป็นไงไส้ในของเขา มีโดม tweeter ทำจากไทเทเนียมถึง สาม ดอกด้วยกันนะครับ ขนาดดอกละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้ว นอกจากนั้นก็ยังมีลำโพงดอก Mid Range นะครับ ถึง หก ดอกด้วยกัน ขนาดดอกละ สอง นิ้วนะครับผม นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของดอก Atmos นะครับผมยิงขึ้นฟ้าไป สอง ดอก ดอกละ สอง นิ้วนั่นเอง ให้กำลังขับรวมสูงสุดถึง สี่ร้อย วัตต์ทั้งหมดทุกดอกนะครับผม เรื่องของการดีไซน์นี่คุณผู้ชมเห็นเต็มๆตัวแบบนี้นะฮะ เป็นสีดำนะครับ เล่นรูปทรงเล่นเหลี่ยมได้ค่อนข้างดีเลย หน้ากากด้านหน้าเป็นผ้าถักสีออกเทาๆนะครับ ส่วนแผงควบคุมด้านบนนะครับ นี่ display สีดำหรูหรากันเลยทีเดียวเป็นกระจกสีดำนะฮะ Slim design ครับผมก็คือในส่วนของ soundbar เนี่ยเขาจะไม่บังจอไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับใช้ในพื้นที่จำกัด หรือจะยึดผนังก็ได้